ครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องทั้งหน้าช่อง YouTube และในช่อง TikTok เลยครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับแน่นอนครับเจอเจอกับเดอะนัทเทพบอลแบบนี้มีฟุตบอลครับที่น่าเลือกมองครับสามคู่ครับประจำค่ำคืนวันนี้มาฝากพี่ๆทุกท่านแบบนี้ทุกวันครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับและสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับใครที่ติดตามผลงานในไลฟ์สดของนัทครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆเมื่อวานนี้ครับหกคู่ครับหกตัวเลยที่ให้ไว้หน้าไลฟ์สดก็มาเต็มมาครบครับเดี๋ยวนัดลงคลิปไว้ให้ดูในช่อง TikTok เดอะนัทฟุตบอลสามตัวจี๊ดยังไงฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันครับและสำหรับพี่ๆในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับต้องบอกว่าทีมงานของนัทนี่สุดยอดจริงๆครับเมื่อวานนี้ครับโหพี่ๆหลายท่านไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีครับรวมไปถึงชุดโครงการต่างๆเนี่ยมาเต็มมาครบเลยใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับสามคู่ครับที่น่าเลือกมองน่าเลือกเชียร์และนัดจัดเป็นตัวจี๊ดของนัดเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างครับคู่แรกครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลยูโรป้าได้เลยครับเป็นทางด้านของเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาราเวียปาร์คครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างซาราเวียปาร์คได้เลยครับผลงานของเอซีมิลานเองเนี่ยช่วงหลังมีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยสะดุดแพ้ไปถึงสองเกมครับแต่สถิติในบ้านของเอซีมิลานเองก็ยังค่อนข้างมีความน่าสนใจครับในบ้านเองยังเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแข็งแกร่งและก็เหนียวแน่นจริงๆครับทีมเยือนอย่างสลาเวียปาร์คเองก็ไม่น้อยหน้าครับผลงานในลีกเองยังเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องวันนี้ครับเอซีมิลานได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงเกรดฟุตบอลรวมไปถึงขุมกำลังดูเหนือกว่าครับแต่นัดเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในแล้วยังดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับคือวันนี้เอซีมิลานเนี่ยบังคับให้เปิดบ้านเอาชนะห่างอย่างน้อยสกอร์สองประตูถึงจะแฮปปี้แต่นัดมองว่าฟอร์มของสลาเวียปาร์คช่วงหลังมาเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นเกมนัดแรกนัดมองว่าสลาเวียปาร์คไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำไม่น่าจะผลีผามครับน่าจะเน้นผลเสมอเป็นอย่างน้อยนัดมองว่าวันนี้ครับสลาเวียปาร์คเองมีโอกาสบุกมายันเสมอในเวลาเก้าสิบนาทีหรือแย่ที่สุดจะแพ้ทางด้านของเอซีมิลานไม่เกินหนึ่งประตูจัดเป็นตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ได้เลยครับ ตัวจี๊ดตัวที่สองประจำค่ำคืนวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกยูโรป้าลีกครับเป็นทางด้านของไฟบวกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมได้เลยครับผลงานช่วงหลังของไฟบวกเจ้าถิ่นเองครับถึงจะดูดีก็ตามครับแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่มากกว่าครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเสมอไปถึงสี่เกมวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงครับแต่เอาจริงๆแล้วขุมกำลังและมาตรฐานฟุตบอลไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเวสต์แฮมครับห้าเกมหลังสุด ถึงจะสะดุดแพ้ไปถึงสามเกมครับแต่สองเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าปลดล็อกเลยครับเมื่อขุมกำลังกลับมาครบกลับมาพร้อมครับสองเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้สองเกมติดเลยแล้วก็ ผลิตสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะด้วยครับ กระแสภายในเองวันนี้ครับเขามองว่าไฟบวกที่เล่นในบ้านเนี่ยไม่ได้ดูดีกว่าทางด้านของเวสต์แฮมสักเท่าไหร่เลย ในเมื่อเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับ วัดใจมาตรฐานฟุตบอลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเวสต์แฮมครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย และมีโอกาสลุ้นเบียดเอาชนะทางด้านเจ้าถิ่นอย่างไฟบวกได้ด้วย จัดให้ทางด้านของเวสต์แฮมครับเป็นตัวจี๊ดตัวที่ สอง ประจำค่ำคืนวันนี้ได้เลยครับตัวที่
ตัวจี๊ดตัวที่
สาม ประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราอยู่กันที่ศึกยูโรปาลีกครับเป็นทางด้านเบนฟิก้าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกลาสโกเรนเจอร์สำหรับคู่นี้ครับความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่นัดเจาะลึกเข้าไปดูครับคือในเรื่องของเพดานสูงเต็มเวลาครับ Head to Head ที่เจอกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่า สอง เกมเนี่ยผลิตสกอร์ใส่กันได้แบบถล่มทลายเลยครับทำลายเพดานสูงตลอดเลย และเบนฟิก้าเองช่วงหลังถึงจะมีสะดุดให้เห็นบ้างครับแต่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทีมที่แนวรุกจัดจ้าน และแนวรับค่อนข้างหละหลวมครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับกลาสโกเรนเจอร์เองก็เช่นเดียวกันครับกลาสโกเรนเจอร์ถึงจะมีสะดุดในเกมล่าสุดครับแต่เมื่อเจาะลึกเข้าไปดูแล้วเป็นหนึ่งทีมที่แนวรุกจัดจ้าน แต่ก็ยังมีจุดด้อยครับคือในเรื่องของเกมรับ สอง ทีมนี้เจอกันครับนัดว่าเกมรับหลวมๆแบบนี้ครับแต่แนวรุกจัดจ้านแบบนี้ครับ นัดนี้นัดว่าช่วยกันคนละตุงสองตุงนะครับทำลายเพดานสูงเต็มเวลาได้อย่างแน่นอนการันตี สาม ประตูครับ และนี่ครับคือ สาม ตัว สาม แนวทางประจำค่ำคืนวันนี้ครับที่หยิบยกมาฝากพี่ๆทุกท่าน ใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมครับทางเข้าครอบครัวเดี๋ยวนัดปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ครับก็ฝากไว้ด้วยครับรับรองว่าเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับเดอะนัทเทพบอลต้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ